สวัสดี The People ครับ นาแห้วไปแล้วไม่มีแห้วครับ ประกอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ วัดศรีโพชัย บ้านแก่น้อย อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยครับ เราออกเดินทางจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1268 ออกจากวัดศรีโพชัยเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วเราออกมาจาก บ้านเมืองแพร่นะครับ ออกผ่านปางอุ๋งนาแห้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบ้านแสงผานะครับ นาแห้วมาแล้วไม่มีแห้วแน่นอนครับ บ้านแสงพานาแห้วแล้วเราก็ทะลุออกมาเส้น อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ สามารถขึ้นได้ทั้งสองฝั่งมันจะเป็น วงกลมนะครับ วงเลี้ยว 1328 แอดมินเคยรีวิวไว้ให้แล้วนะครับ เป็นถนนที่สวย งามเส้นหนึ่งเราจะเลียบแม่น้ำเหืองอีกเป็น 10 กิโลนะครับ แล้วก็น้ำตกตาดเหืองนะครับ แต่เรายังออก 1268 ถนนเชื่อมต่อพิษณุโลก ยาวไปจน ชิดหน้านะครับ จนผ่านภูสอยดาวนะผ่านหลายที่นะครับ ท่านสามารถตัดออก อุตรดิตถ์ได้เสมอนะครับ แต่เราก็ยังจะยืนยันไปเรื่อยๆจนสุดเส้นนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเส้นนี้ก็คือถ้าเป็นเหนือ กับอีสานตอนบนนะครับ ก็ต้องเป็นเส้นนี้แหละนะผู้ที่จะเชื่อมต่อระหว่างอุตรดิตถ์น่านนะครับ จนมาผ่านแยก นะครับ ด่านพรมแดนภูดูซึ่งเป็นด่านสากลก็ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ออกมานิดหนึ่งตรงนี้มีปั๊ม มา บางจากนะครับ แต่ปิดเร็วมากนะครับ ให้ถ้าจะกะเติมน้ำมันตรงนี้ให้มาถึงก่อน 4:30 นนะครับ ปิดเร็วมากแอดมินมาถึง 5 โมงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาออก 1241 ซึ่งเป็นถนนข้ามเขตแดนเชื่อมต่อระหว่าง 2 จังหวัดนะครับ อุตรดิตถ์กับน่านนะที่จะไปเชื่อม เส้น 1243 นะครับ เส้นนั้นแหละที่ เป็นกม.สุดท้ายที่จะเลี้ยวซ้ายออก 1083 เส้นนั้นแอดมินรีวิวแล้วนะครับทล1083 ที่จะออกอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ จุดชมวิวกลางแม่น้ำน่านแก่งหลวงนะครับแล้วกลับไปก็อุทยานแห่งชาติ ศรีน่านนะครับผาชู ภู เขาเรียกอะไรดอยเสมอดาวใช่ไหมครับนั่นแหละท่านไปได้เลยนะครับ แล้วก็ออก 1026 ออกนาน้อย นะครับ เข้าน่านได้เช่นเดียวกันครับผม นะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับแอดมินจะเริ่มจาก 1 2 4 3 นะครับ อาจจะให้เห็นคลิปต่อไป เพราะว่าในคลิปนี้มาสุดแค่ตรงที่แอดมินชี้นะครับ ที่จะเลี้ยว คลิปต่อไปจะเลี้ยวขวาออก 1 2 4 3 นะครับ ไปด่านมหาราชจุดผ่อนปลน บ่อเบี้ยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า น่านยังมีถนนที่โหดที่สุดของจังหวัดน่านอยู่เส้นนี้นะมาสัมผัสดูทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1243แอดมิน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเริ่มก็จะเห็นว่าคลิปนี้จะสุดที่กม.สุดท้ายของทล1243นะครับ ตามคลิปครับเราออกจากคลิปนะครับเราออกจาก จุดผ่อนปลนนะครับ ออกจากจุดผ่อนปลนเหมืองแพร่นะครับวิ่งมาสักครู่หนึ่งก็จะเจอทางแยกเลี้ยวขวานะครับขึ้นอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเป็นจุดกางเต็นท์ ลานที่2นะครับถ้าท่านวิ่งตรงไปอีกก็จะเจอลาน1เป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายหรือท่านตรงไป1268แล้วไปขวาด้านหน้าก็ได้นะถนนเส้นนี้สวยครับแล้วก็มีปางอุ๋งของนาแห้วด้วยนะครับวิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะเจอบ้าน แสงพานะครับ บ้านแสงพาเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนแบบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยสวิตเซอร์แลนด์นาแห้วเลยแหละอย่าลืมแวะมาชมกันนะครับทั้งฤดูฝนฤดูหนาวฟินสุดๆนะครับแต่ผมว่าฤดูหนาวนะสวยมากหรือปลายฝนต้นหนาวนี่คือสุดๆนะแต่ได้ความชอบส่วนตัวคือชอบฤดูนี้ครับเพราะว่ามันเขียวชอุ่มถ้ามาช่วงละหนาวนะครับมันก็อาจจะแห้งๆทุ่งนาก็จะ ถูกไถถูกอะไรไปนะครับมันก็จะ background อาจจะขาดอะไรไปนะก็พาทุกท่านวนดูนะครับมาทีไรก็ชอบมาถ่ายกับโบสถ์ที่นี่นะครับสวยงามกำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ
วัดแบบ วัดเก่าๆอ่ะ เป็นดิน
โดยที่ยังรักษาของเก่าไว้นะครับคนทำก็ค่อนข้างฝีมือแล้วก็ประณีตมากๆนะครับ อย่าลืมแวะมาวัดศรีโพชัยนะประจำนาแห้วอายุ400กว่าปีนะครับ เราก็ออกจากนาแห้วนะครับเลี้ยวซ้ายไป1268มุ่งตรงอุตรดิตถ์นะครับถ้าท่านเลี้ยวขวาก็บ้านเหมืองแพร่นะนาแห้วด่านซ้าย นะท่านจะออก กลับเข้าไปทางเพชรบูรณ์หรือจะไปที่ เลยนะครับ ไปเที่ยวต่อก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะครับวิ่งไปเรื่อยๆด้านขวามือนะครับก็เป็นอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายแทบทั้งสิ้นนะครับสวยงามนะป่าที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแหล่งให้เดินป่าท้าแบบ ความสามารถวัดจิตใจกันเยอะแยะมากมายนะครับฤดูฝนความสวยมาอยู่ตรงนี้ครับนาข้าวมันสวยมันเขียวชอุ่มนะครับ subject เป็นนาข้าว background เป็นภูเขาสูงสวยนะวิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะเจอแหล่งชมน้ำตกไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะถ้ามีเวลาฉันจะเก็บทุกน้ำตกแอดมินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอาจจะ warp ผ่านไปเยอะนะครับโซนนี้แอดมิน รีวิวโดยละเอียด2ครั้งแล้วนะครับก็จะผ่านเลย วิวไว้ฟูลเส้นทางแล้วนะครับ มีป่าแมคคาเดเมียจุดกลางเต็นท์ที่สูงที่สุดของภาคอีสานนะครับเข้าไป3 กิโล น้ำตกตาดเหืองไปอีกร่วม10-20 กิโลนะครับ แต่ก็ไปวิ่งไปทะลุนาแห้วได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย ไปเสมอดาวภูสอยดาวนี่อุตรดิตถ์
รู้ชัดซึ่ง วิบากแห่งกรรมอย่างนี้
ดอยเสมอดาวนี่น่าน
รู้ชัดซึ่งกรรมนิเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ
นี่ไงบ้านร่มเกล้า
วิบากแห่งกรรม
บ้านร่มเกล้าคือโซนนี้แหละโซนใกล้ๆนี่นะไม่ได้ไปไกลตรงไหนนะโซนเนี่ยก็คือเนี่ยก็โรงเรียนร่มเกล้าแล้วนี่ก็บ้านร่มเกล้าแล้วก็เป็นตลาดด้านหน้านะครับแล้วก็เข้าไปเที่ยว
อืม
เชิงนวัดวิถีเชิงอะไรต่างๆเพราะว่าร่มเกล้านี่สังเกตแม่มองขึ้นไปข้างบนเห็นไหม
อืม
จะเป็นหมู่บ้านที่แบบ เขาเรียกล้อมรอบโซนนี้เลย
อืม
เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ โซนของเขา ไม่ใช่ว่าจะต้องปีนดอยปีนอะไรไปถึงแม่น้ำฮงแม่น้ำเหืองเพราะแม่น้ำเหืองก็อยู่ไม่ไกลจากนี้ เป็นยุทธศาสตร์ที่ทุกคนจะต้องยึดดอยอันนี้ให้ได้เพราะว่ามันเป็นดอยที่สูงที่สุดของโซนนี้ เลยต้องขึ้นตีให้ได้ มีพิพิธภัณฑ์มีอะไรอยู่ เนี่ยเส้นทางเห็นไหมเข้าข้างหนึ่งก็จะลงมาข้างหนึ่งที่พ่อบอก
เออค่ะอืม
จะเป็นหมู่บ้านที่มันจะเป็น ยอดภูเขาสันเขาที่สูงที่สุดของโซนนี้
อืม
โครงการพระราชดำริ ต้องมีโครงการเหล่านี้ทางลาดยางถึงจะมา ทางลาดยางไหลทางชำรุด มนุษย์ค้างคาว
โอ้
โซนนี้แหละที่สวย
วิวสวย
ยังไม่เวิ้งเท่าไหร่
มีเมฆหมอกเป็นหย่อม
ลงจากดอยร่มเกล้า
ๆอืม มันเสมอ
ถนนเริ่มปรับปรุงนะครับเปลี่ยนหน้าผิวถนนเนี่ยจะ
เห็น เห็นไกล
ค่อนข้างเยอะแล้วถนนดีนะแต่ว่าจะไม่มีไหลทางแล้วก็จะคดเคี้ยวผ่านป่าดงดิบนะครับ
ต้องมาเห็นด้วยตา แล้วความเร็วแค่นี้ถูทางไม่ต้องแต่งนิดเลย
แต่แอดมินผ่านเส้นนี้ก็หลายครั้งยังไม่ได้เจอสัตว์ป่าไม่เจอดีแล้วนะครับ
เข้าโค้งได้สบายทุก
ก็แต่เป็นป่าดงดิบเป็นป่าอะไรจริงๆสมบูรณ์มากนะครับแล้วมากี่
หมูเอื้อลูก
ๆมองรถ
ครั้งก็
มองรถ
มองเปิดกระจกแล้วลูก
จะเจอเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้านมากเพราะว่า
กระจกลง
อ่ะใส่กระปุก
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวหรือภูสอยดาวนะครับติด1ใน5หรือ1ใน10ของยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับไป
ภูสอยดาว
search Google เอาเด้อนะครับสวยแต่ด้วยความว่า
ตรงมาอย่าง
มันไม่ได้มียอดให้ชมแบบ
มาทีไรก็ฝนตกทุกทีนะ
หลายๆภูเขานะครับไม่ว่าจะเป็นดอยผ้าห่มปกเอยไม่ว่าจะเป็น
รอบที่แล้วก็ฝนตก ความสูงด้วยละมั้ง
เออสูงผ่าน
ดอยอินทนนท์เอยไม่ว่าจะเป็น ดอยหลวงเชียงดาวซึ่ง
ความชื้นอะไรมันได้
มีมุมชมยอดสวยๆนะครับแอดมินก็พยายามจะจอดแล้วถ่ายย้อนขึ้นมาให้ทุกท่านชมแต่ว่าเอาเป็นว่าความฟินของที่นี่คือมันอยู่ที่ความสูงก็แล้วกันนะครับ
พอแล้ว สถาน หรือไม่ก็ไปกินร้าน ตามสั่งร้านประจำพ่ออยู่
อาจจะไม่ได้มีมุมให้แบบ ขึ้นมาย่อดู
อันนี้น่าจะแม่เคยมากับหมออยู่มั้ง
ทะเลหมอกแบบง่ายๆนะถ้าท่านอยู่ที่นี่ท่านต้องเดินเท้านะครับโอ้โหมันก็
แต่เป็นดอยสมุยดาวอะไรนี่ เฮ้ย
นะหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกอาจต้องใช้เวลานะครับที่นี่มันเหมาะ
ไม่ใช่ดอยสมุย
หมอก
กับนักเดินนะครับอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวอุตรดิตถ์นะครับก็จะมีทางวิ่งออกไปเรื่อยๆนะครับที่นี่ก็จะเชื่อมต่อกับกม.สุดท้ายของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
หมอก
ข้างหน้าก็ดอยสมุยสุดท้าย
117 117 อยู่ตรงไหนถ้าท่านวิ่งขึ้นเหนือเป็นประจำท่านก็จะคุ้นกับเส้นนี้นะครับ
เพราะเส้นนี้วิวสวยเส้นนี้ไม่มีอะไรออกไปปุ๊บมันก็เป็น
ประมาณนั้นเพราะว่าเมื่อท่านออกจากนครสวรรค์เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแป๊บหนึ่งก็117นะครับจนกว่าจะหนีนี้ไปเจอถ้าขึ้นเหนือตอนบนก็อาจจะไปทล11ข้ามเด่นชัยข้ามอะไรไปต่างๆนะเอากลับมาที่1268ครับก็จะผ่านที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับวิ่งมาสักประมาณกิโล2กิโลนะครับก็จะเจอที่ทำการอีกแห่งหนึ่งก็เป็นน้ำตกภูสอยดาวสวยทั้งคู่นะครับ
นี่แล้ว
ก็แล้วแต่ที่นี่เหมาะกับนักเดินแต่ว่าเราวิ่งอยู่บนยอดภูสอยดาวก็แน่นอนครับเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้านตลอดเช่นเดียวกันนะถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่เปลี่ยวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่โอ้โห อาจจะเจอกันอยู่คัน2คันเท่านั้นเองครับเพราะที่นี่ก็คือถนนเลียบชายแดนนั่นเองนะครับขวามือไปแม่น้ำเหืองก็ ชายแดนสปป.ลาวแล้วก็เรียบๆไปหรือถ้าหมดแม่น้ำเหืองนะครับก็ไปก็เป็นเขตสันปันน้ำแล้วนะเราวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับอีกคลิปต่อไปแอดมินก็จะพาไปบ่อเบี้ยด่านมหาราชอันนั้นก็ข้ามไปสปป.ลาวเช่นเดียวกันเป็นตลาดนะครับไว้มีโอกาสแอดมินก็อยากจะไปเหมือนกันเนาะเพราะว่า ชอบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1263เสียแล้วนะครับขับรถมานานไม่เคยเจอ ถนนที่ลงเขาต่อเนื่อง 40-50 กิโลนะครับ เอาง่ายๆตั้งแต่ลงจากบ่อเบี้ยออกปลื้ดลงมาสุดๆจนถึงแยก ที่จะเข้าอำเภอแม่จริมนะครับ ประมาณนั้นเพราะ1263เนี่ยจะลงไปจนถึงแม่จริมเลยแต่แอดมินจะ ออกเวียงสานะครับก็ไม่ได้เข้าแม่จริมเพราะแม่จริมมันจะไปทะลุตัวอำเภอเมืองน่านก็คือข้างๆวัดพระธาตุแช่แห้งนั่นเองนะครับแต่แอดมินจะออกซ้ายนะครับเข้าเวียงสานะ เพื่อที่จะกลับเข้าไปเชียงรายนะครับ101แล้วก็เลี้ยวขวา1003แล้วเข้าไปถนนพหลโยธินเลี้ยวขวาเข้าบ้านนะครับวันนี้เป้าหมายของแอดมินคือนอนที่เชียงรายนะครับ6โมงกว่าๆยังวิ่งเล่นอยู่แถวอุตรดิตถ์อยู่เลยเออ <laughs> นะครับบรรยากาศ คิดดูแล้วกันเราจะไปมืดที่ไหนนะครับมืดตอนไหนก็มืดตอนนั้นนะครับบรรยากาศคือถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ ก็ เอาจริงๆคือช่วงแล้งหรือช่วงฝนเนี่ยก็จะมืดช้านะครับ ทางโซนเหนือเนี่ยนะได้ถึงทุ่มครึ่งกันเลยทีเดียวแล้วเส้นที่สวยจริงๆคือเวลาลงจากภูสอยดาวเนี่ยคือจะลงตรงๆดิ่งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เบรกอะไรมากมายเพราะว่ามันไม่ได้ลงชันดิ่งมันลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับน้อยกว่าดอยอินทนนท์ด้วยเพราะว่าความสูงน้อยกว่าแล้วก็ลองมองขึ้นกลับขึ้นไปเป็นยอดที่เราเพิ่งลงมานะครับก็เป็นยอดเขาต่อเนื่องกันของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับประมาณนั้น นะครับวิ่งมาสักครู่หนึ่งนะก็จะ เข้าเขต เชื่อมต่ออีกหลายๆเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านภูดูเอ้ยนะครับกลับไป117เอ้ยหรือ จะเชื่อมต่อเข้าไป อุทยานแห่งชาติศรีน่านเอ่ยนะครับถนนเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ท่านจะแวะเลาะ แชะชิมช็อปโซน ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ ถ้าเป็นเหนือก็เหนือทางด้านทิศตะวันออกนะครับอีสานก็คงน่าจะเป็นทางทิศตะวันตกของอีสานเนาะ นะครับวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวอำเภอโคกสูงเนี่ยนะครับของอุตรดิตถ์เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับกินไปจนถึงบ่อเบี้ยเลยนะครับ
ถ้าบ้านเราพูดว่า ไซยบุรี
และสองด่านสองด่านสองด่านเนี่ยก็คืออยู่ในอุตรดิตถ์โคกสูงหมดเลยนะครับค่อนข้างกว้างถนนนี้ก็มีการปรับกันหลายช่วงแล้วก็
ไป เอา อ่ะเลี้ยวไกล
ขยายถนนนะครับมีหลายทางแล้วในโซนที่ใกล้ๆด่านภูดูนะครับแล้วก็
ร้อย
มีปั๊ม
บ้านโคกแบบนี้
ตามที่บอกเนาะมีปั๊มบางจากอยู่ตรงแยกภูดูเหมือนกันแต่ให้มาไอ้ก่อน
ก็ ตอน ลุยเลย
4:30 นนะครับถ้ามาถึง 6:30 อย่างแอดมินเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับปั๊มปิด
นั่งเลิก
ตอนที่แล้วมาก็มี
แม่บ้านกำลังจะเข้าห้องน้ำกรี๊ดกรี๊ดนะครับ อั้นไว้ก่อนนะมันไม่เหมือนผมนะ ไม่เหมือนผู้ชายนะครับจอดปุ๊บแล้วก็ยิงกระต่ายได้เลยนะครับก็ประมาณนั้นสุดๆไม่ไหวนางก็จัดการได้เหมือนกันเนาะตามเหตุนะชอบสายลุยแล้วมันก็จะต้อง
ขยะกินได้เยอะนี่นะ
เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs>
นะ ประมาณนั้น ตรงแยกขวามือนะแต่เราไม่ได้เข้าไปนะ
มีแต่ถุงเมื่อกี้
อันนี้นะครับเข้าด่านภูดูขวามือ5 กิโล
นี่นะครับ
เราออกมาซ้ายเราไม่ออกซ้ายเราตรง
ลงไป
ตรงปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับนี่ เอ้า เจ๊งเหรอ
เออ
นี่ไงบางจากพ่อ เป็นแบบนี้เรียบร้อยไป
มีไหม ไป
มันก็ไม่มีห้องน้ำ
เออ
ที่คุยกับแม่
นั่นไงห้องน้ำ
เอ้ยเขาปิดอะดิ
เออไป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 ข้างหน้า
กั้นทางเข้า
โอ้โหตดหายหมดแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามอุตรดิตถ์เข้าน่านนะครับ100 กว่ากิโล เส้นบ่อเบี้ยนะครับ
บ่อเบี้ย
เส้นนี้ถนนดี เอาที่แล้วพ่อก็วิ่งเส้นนี้เลย คือไม่มีอะไรนะไอ้ก้อน
ไม่มีอะไรทางไง
หนอนขึ้นมา
เออ วิธีการลื่นก็ไม่มี มีบ่มีสักอย่าง
แต่ถนน ถ่ายเนาะอันนี้ครับก็จะไปเจอเส้น1241ก็คือเส้นที่เราวิ่งนี่แหละ นะทั้ง มันจะมาสุดแค่นี้วิ่งสั้นๆ1241ประมาณ20 โล ดอยเสมอดาวดอยอะไรหรือผาชูแม่บ้านเคยหมดแล้วก็เลยเอ๊ะเราไป1243ขวาไหม ก็เลยอนุมัติด้วยตัวเอง <laughs> โอเค เพราะเวียงสามันก่อนเข้าน่านไง แอดไม่เคยมาเส้นนี้ก็เลยลองมาดูเอาเวียงสา นี่
เกลือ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 
บางทีก็ตั้งใจให้ผิดบางทีก็เบลอทีก็เผลอ ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย